โอ้ ตรงนี้ผมนึกตอนแรกนึกว่าบ้านเว้ยไม่ใช่วะ แต่มันคือร้านขายชุดครับ ร้านขายชุด เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวขอดูลายหน่อยลายไม่ชัดเลย สวัสดีครับผมอุ้ม G45 ครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ครับกับแมปที่มีชื่อว่า Loop Sauce Loop Sauce อะไรม้ง เป็นเกมม้งนะ ที่เราจะรับบทเราเป็นคนม้งนะครับทุกคน ก็ที่เห็นผมถืออยู่นี่ก็คือแคนม้งนะ เสียงมันก็จะ เป็นแคนที่เสียงออกเศร้าๆหน่อยนะ เอาไว้ในใช้ในพิธีกรรมต่างๆครับ เนี่ยเลย ไม่รู้ว่ามันเปิดเสียงได้ไหมเดี๋ยวผมลองเปิดเสียงของแคนม้งให้ฟังนะ ตั้งค่าก่อนแล้วก็ไปที่ อุ๊ยคุณภาพกราฟิกเอาขึ้นได้ไหมไม่ได้เนาะมันล็อกเนาะ เนี่ย โอ้โห คือลิขสิทธิ์แน่นอนอันนี้ผมขอปิดก่อนนะเดี๋ยว โอ้โห ก็ได้บรรยากาศดีนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูบ้านเรือนก่อนตะกี้ผมลืม อันนี้น่าจะเอาไว้ใส่น้ำอะ ไป อู้ดวงจันทร์ มีป่ากล้วยด้วยเว้ย บ้านหลังนี้ทำไม มืดอย่างนี้ล่ะขอตะเกียงหน่อย เอ้ยตามมา แต่เราจะพาไป อัวชี เขาบอกว่าอัวชีนะไม่รู้มีคนสอนมาแบบนี้ <laughs> เฮ้ยอู้โคตรสวยกราฟิกมันปรับ เฮ้ยผมอยากปรับกราฟิกขึ้นอีกว่ะ แต่มันทำไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวนะ ทำไม่ได้ครับทำไม่ได้ดูดิกราฟิก เป่าแคนเลยเนี่ย โอ้ อุ้ยสวย อุ้ย <laughs> ลึกจิบหาย เป่าแคนเนี่ยขอเป่าแคนขอภาพสวยๆเลย เป่าแคนลูกพี่ไม่เอานั่งดิไม่เอานั่ง อุ้ยข้างล่างมีปลาไหม อุ้ยสวยมาก เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย คือสวยโอ้โห เดี๋ยวไปเดินสำรวจกันนะครับ เอ้ยโคมไฟก่อนนะ เป็นวัฒนธรรมที่สวยงามนะครับ เขาจะมีอยู่เขาจะอาศัยอยู่นะชนเผ่า กลุ่มชาติพันธุ์ม้งเขาจะอยู่ทางภาคเหนือแล้วก็ภาค อีสานก็มีนะครับผม ภาคอีสานจังหวัดเลยนะครับ แต่ก็ คือ DNA เขาอ่ะจะ คือมันเก่าแล้วบางทีเขาก็กลายเป็นคนเมืองคน พื้นบ้านไปแล้วนะ แต่ส่วนมากเขาจะอยู่บนภูเขาครับ บนดอยนะ วัฒนธรรมก็จะ ค่อนข้างเก่าแก่ มาพร้อมกับ ยืนมาพร้อมกับประเทศจีนอ่ะวัฒนธรรมจีนอ่ะวัฒนธรรมมองโกอ่ะ พร้อมๆกันเลยนะ เดิมทีเขาก็ไม่ใช่คน แถบนี้หรอกแต่ได้รับการอพยพมาที่จาก นู่นแหละแถวมองโกแถวจีน ก็ จะล่าสัตว์เหรอเพื่อน ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย ผมชอบแคนมากเลยแคนม้งอ่ะเสียงมันเพราะนะเสียงมัน แต่ <laughs> เสียงมันเป็นแบบนี้ ใครเอาทิ้งวะเนี่ย เสียงมันแต่ เสียงมันดังประมาณนี้นะแคน หรือตรงนั้นมี ประกวดหรือเปล่าวะประกวด ปีใหม่ม้ง มาดูครับมาดู เป็นสัญลักษณ์ของเขานะ ใครเป็นคนสร้างแมปนี้วะเนี่ย เฮ้ยสร้างได้ดีมีวัฒนธรรม เอา แต่ ไปไหนล่ะเพื่อนนะเอาไปแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ยกลัวทำไมเนี่ย คีย์บอร์ดครับ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว เขาแต่งชุดแบบนี้ยังไงอะ แต่งยังไงวะ ให้ตายเหอะ ขันโตก <laughs> เขาเรียกขันโตกหรือเปล่าวะ run กดตรง run ได้ไหม ไม่ได้เนาะ มันเป็นแค่โลโก้ครับ โอ้ ถือว่าบรรยากาศสวยงามอยู่นะ ก็ตอนกลางคืน เฮ้ย ตรงนั้นมีบ้านว่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปดูหน่อยละ นะ โอ้ ถ้าเราเดินในป่าหญ้ามันจะ ทำไมมันเดินช้าอย่างงี้วะ โอ้ ไม่เดินช้าเนี่ย เพราะเราถือแคนหรือเปล่าวะ เฮ้ยมีคนแอบตาม มีคนแอบตาม ก็ถือแคนมาด้วยเดี๋ยวเป่าให้ฟังด้วยก็ได้มา เป่าเลยมา เป่าเลย เป่าเลยเพื่อน เป่าเลย <laughs> โอ้ เอ้า ไปไหนละ ซุกซนนะเราเนี่ย ถ้าเราข้ามสะพานไปมันก็จะ เป็นที่ไหนไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวขอไปดูบ้านหลังนั้นก่อนนะ ไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย วิ่งไม่ได้เหรอ โอ้ ตรงนี้ผมนึกตอนแรกนึกว่าบ้านเว้ยไม่ใช่วะ แต่มันคือร้านขายชุดครับ ร้านขายชุด เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวขอดูลายหน่อย ลายไม่ชัดเลย อันไหนสวยวะ เฮ้ย ผมเห็นคนใส่เยอะนะเนี่ย ไอ้ม่วงม่วง แบบเนี้ย ชมพูชมพูแบบเนี้ย เห็นคนใส่เยอะ ซื้อก็ไม่ได้ด้วย มีผักขายด้วยนะ อันนี้เครื่องประดับนะ โหอันนี้เจ๊ อ๋อ โอ้ ขนาดนี้เลยวะ เลือกไม่ถูกเลย แต่เสียดายมัน เอ้ามันใส่ได้ด้วยเหรอ กดยังไงวะเนี่ย ไม่เห็นได้เลย เอ้ย เพื่อนมันใส่ยังไงวะเพื่อน เอาอ๋อ คลิกอย่างนี้เลยนะ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เอานี้เลยเนี่ย เห็นคนใส่เยอะเนี่ย เออ <laughs> แต่เอาหัวออกก่อนวะ หัวออกก่อนนะ หัวเดิม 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 เฮ้ย เอาออกไม่ได้อ่ะ แย่แล้วมันเอาออกยังไงวะ เออ นี่ครบชุด <laughs> ครบชุดเลยเนี่ย ไม่ได้วะ เอาออกไม่ได้วะ ตรงนี้ยังไง อ๋อ นี่ไง ถ้าอยากวิ่งนะ ถ้าอยากวิ่งนะ กดตรงนี้ เออ มันก็จะรันเว้ย โอ้ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เออ เข้าใจแล้ว อันนี้มันคือ โอ้โห แต่งมั่วนะเนี่ย <laughs> รู้สึกได้นะ แต่งมั่ว เอาหัวออกก่อนเนี่ย อยากเอาหัวออก เอาออกไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ ขอ พอดี คีย์บอร์ดพังเลย ขอกดตรงนี้ก่อน ไม่ได้ว่ะ เออ ไม่ได้นะ แย่จัง ไม่ได้เกี่ยวกันเลยเนี่ย แต่ เสียงมันเป็นแบบนี้นะ เสียงแคน รู้ละ แต่ถ้าเอาหัวออกได้ก็คงดีนะ ชุด เพื่อนเอาออกให้หน่อย เอ้ยเอาออกไม่ได้วะเอาไงทีเนี้ย เอาออกให้หน่อย <coughs> เยอะไปเปล่า ฮะ เยอะไปเปล่า โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเกมเนี้ย ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ผมด้วยก็แล้วกันครับ บ๊ายบาย